Welcome to StartWithWai Podcast Podcast ที่จะช่วยคุณจุดสตาร์ทความคิดและแรงบันดาลใจ
ตลาดกลาง เอ็น เอฟ ที มีอะไรซื้อขายกันในนั้นบ้างครับ สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ StartWithWai Podcast คุณอยู่กับผม ไวธนาวัฒน์มาลาบุภา ผู้ร่วมก่อตั้งไพรซ่านะครับ ใน episode นี้นะครับ ผมจะชวนคุยถึงเรื่องของ เอ็น เอฟ ที นะครับ เรามาเจาะลึกกันนิดหนึ่งนะครับว่าในตลาดกลาง เอ็น เอฟ ที เนี่ยนะครับ มีอะไรขายกันอยู่บ้างนะครับ ยกตัวอย่างเช่นนะครับผลงาน digital art อันหนึ่งนะครับ ก็คือเป็นรูปภาพแบบดิจิทัลนะครับ ของนักออกแบบท่านหนึ่งนะครับ ชื่อว่า Beeple นะครับ Beeple เนี่ยนะครับ เขาทำสถิติโลกเลยทีเดียวนะครับ ขายผลงานศิลปะแบบดิจิทัลชิ้นหนึ่งไปในมูลค่าสูงปี๊ดเลยทีเดียวนะครับ หกสิบเก้า ล้านเหรียญสหรัฐอเมริกานะครับ ซึ่งต้องบอกว่า Beeple เนี่ยเขาขายผลงานศิลปะนี้ในรูปแบบของเหรียญ เอ็น เอฟ ที นั่นเองนะครับ ที่ผมเคยเกริ่นให้ฟังนะครับว่า เอ็น เอฟ ที เนี่ยมันเป็นเทคโนโลยีที่อยู่บนบล็อกเชนนะครับ ที่ทำให้ผลงานศิลปะนะครับ ผลงานดิจิทัลนะครับ ไม่ว่าจะเป็นเพลง ไม่ว่าจะเป็นสิ่งของอะไรก็ตามที่มันเป็น non fungible นะครับ ที่มันไม่สามารถที่จะทดแทนกันได้ มันมีความ uniqueness มีความแตกต่างของตัวมันเองเนี่ยนะครับ สามารถที่จะซื้อขายกันบนโลกของดิจิทัลโดยปราศจากตัวกลางนะครับ แล้วก็โปร่งใสมากๆนะครับ สามารถ track ติดตามที่มาที่ไปได้นะครับ โอเค ทีนี้เนี่ยนะครับ ตัวของเอ่อ เอ็น เอฟ ที เนี่ย มันก็มีลักษณะเฉพาะของมันที่มันน่าสนใจนะครับ อยู่ สาม ข้อด้วยกันนะครับ ที่ทำให้ เอ็น เอฟ ที เนี่ยสามารถเป็นเทคโนโลยีเบื้องหลังในการซื้อขายแลกเปลี่ยนสินค้าที่มันมีลักษณะของ non fungible นะครับ สาม ข้อด้วยกัน อันที่หนึ่งนะครับ ก็ต้องบอกว่าโครงสร้างภายในของ เอ็น เอฟ ที เนี่ย จริงๆแล้วเนี่ย เอ็น เอฟ ที มันสร้างอยู่บน Ethereum นะครับ อย่างที่ผมเล่าไปในครั้งที่แล้วนะครับ ก็ต้องบอกว่า เอ่อ Ethereum เนี่ยเป็นเทคโนโลยีเบื้องหลังที่มีการ เอ่อ เอ็น เอฟ ที มีการสร้างและใช้อยู่บน N เอ่อ บน Ethereum กันอย่างแพร่หลายที่สุดนะครับ ก็ต้องบอกว่าจริงๆ เอ่อ เอ็น เอฟ ที มันมีการสร้างอยู่บนตัวบล็อกเชนอื่นๆด้วยนะครับ แต่ก็ไม่ได้รับความนิยมเท่ากับของ Ethereum นะครับ โอเค และเนื่องจากว่า เอ็น เอฟ ที เนี่ยมันสร้างอยู่บน Ethereum ทำให้นะครับมันมีลักษณะของตัว Smart Contract ที่ผมเกริ่นให้ฟังไปใน episode ที่แล้วนะครับว่า Smart Contract เนี่ยมันสามารถที่จะเก็บข้อมูลได้นะครับเพราะฉะนั้นมันเลยการดีไซน์ออกมานะครับว่าให้มันเก็บข้อมูลนะครับเช่นถ้าเราจะมีงานศิลปะมีผลงาน digital art นะครับมีผลงานอะไรก็ตามนะครับเราก็สามารถที่จะ จับมันผลงานตัวนั้นเนี่ยยัดเข้าไปให้อยู่ในตัวโทเค็น เอ็น เอฟ ที ได้นะครับ และอันที่สองนะครับก็คือ เอ็น เอฟ ที เนี่ยมันถูกออกแบบมาให้แต่ละโทเค็นมันมีลักษณะที่แตกต่างกันไปไม่เหมือนกันเลยสักกับโทเค็นเดียวนะครับเลยเป็นที่มาที่ไปว่า เอ็น เอฟ ที มันเลยเหมาะสมนะครับบนโลกของดิจิทัลในโลกของบล็อกเชนที่จะนำมาเป็นตัว ตัวกลาง ในการแลกเปลี่ยนนะครับอะไรก็ตามที่มันมีลักษณะเฉพาะภาพเขียนนะครับอะไรก็ตามที่มันมีลักษณะไม่เหมือนกันเลยนะครับลักษณะที่สามครับ เอ็น เอฟ ที เนี่ยมันจะ ต้องขายทั้งหน่วยนะครับไม่สามารถที่จะแบ่งขายได้นะครับเหมือนกับอย่าง Bitcoin นะครับอย่างหนึ่งเหรียญของ Bitcoin นะราคาปัจจุบันเนี่ยมันจะวิ่งอยู่ราวๆสัก สามหมื่น กว่าเหรียญถึง สี่หมื่น เหรียญสหรัฐนะครับแต่ถ้าผมจะซื้อ Bitcoin เนี่ยผมไม่จำเป็นต้องซื้อหนึ่ง Bitcoin ผมสามารถที่จะแบ่งเงินไปซื้อได้ครับผมอาจจะใช้เงินสัก หนึ่งหมื่น บาทเพื่อซื้อได้ ศูนย์จุดศูนย์ศูนย์ศูนย์ Bitcoin อะไรก็ว่ากันไปแบบนั้นเป็นต้นนะครับแต่โทเค็น เอ็น เอฟ ที ต้องซื้อเป็นหนึ่งเหรียญไปเลยนะครับด้วยคุณสมบัติทั้งสามข้อของ เอ็น เอฟ ที ตัวนี้นะครับมันเลยเอามาใช้ประยุกต์ใช้ในการมาซื้อขายของที่มันเป็น non fungible นะครับ โอเคทีนี้ไปดูกันนะครับว่าเอ๊ะไอตัวโทเค็น เอ็น เอฟ ที กับผลงานศิลปะหรืออะไรก็ตามที่มันเป็น non fungible เนี่ยนะครับมันซื้อขายกันอย่างไรนะครับก็ต้องบอกว่าตัว เอ็น เอฟ ที เนี่ยมันซื้อขายกันอยู่บนตลาดกลางลองจินตนาการแบบนี้นะครับ เอ่อเวลาเราจะซื้อขายของกันบนโลกของ e-commerce เนี่ยปัจจุบันเราก็อาจจะซื้อขายกันบน Marketplace อย่างใน Lazada Shopee หรือซื้อขายกันบน Facebook หรือผ่าน ไลน์ นะครับทั้งหมดนั้นเนี่ยมันอาจจะจินตนาการได้ว่าเหมือนเหมือนตลาดกลางที่คนเอาสินค้าเอาบริการ service ต่างๆมาแลกเปลี่ยนกันนะครับ แต่ เอ็น เอฟ ที เนี่ยนะครับมันก็จะมีตลาดกลางเฉพาะของมันเองนะครับมีอยู่สาม Marketplace ของ เอ็น เอฟ ที นะครับที่เป็นที่นิยมมากที่สุดของโลกณปัจจุบันนะครับอันที่หนึ่งนะครับชื่อว่า OpenSea นะครับตัวที่สอง Mintable อันที่สาม Rarible นะครับ ทีนี้เนี่ยผมจะพากันไปรู้จักตัว OpenSea กันดีกว่านะครับ ก็ต้องบอกว่าน่าจะเป็นตัวที่เป็นที่นิยมที่สุดในโลกนะครับ ซึ่ง OpenSea เนี่ยนะครับมันเป็นตัว เอ็น เอฟ ที Marketplace นะครับที่เป็นรันอยู่ในระบบของ Ethereum ที่ใหญ่ที่สุดบนโลกเราเองณตอนนี้เลยทีเดียวนะครับพอผมเข้าไปดูในตัว OpenSea นะครับก็จะเห็นตัวสินค้าต่างๆนะครับที่ขายกันอยู่หลากหลายประเภทเลยนะครับไม่ว่าจะเป็นผลงานศิลปะอ่ะอันนี้เป็นที่แน่นอนนะครับอย่างที่ผมเล่าให้ฟังนะครับว่าน่าจะเป็นตัว use case หลักๆนะครับที่คนเอามาใช้ในการซื้อขายกันนะครับมีเพลงมี domain name นะครับมีตัวไอเทมในเกมนะครับมันมีบางเกมนะครับที่เขาถูกออกแบบมานะครับว่าไอเทมของเกมเนี่ยนะครับมันสามารถที่จะเอาไปซื้อขายกันได้บน เอ็น เอฟ ที Marketplace นะครับทำให้มีการซื้อขายแล้วก็มีการเทรดกันตรงกลางได้เลยนะครับโดยที่ไม่ต้องยึดติดเป็นระบบแบบปิดนะครับมีการขายการ์ดเกมมีการขายตัว moment ต่างๆของ เอ็น บี เอ นะครับ เอ็น บี เอ เนี่ยนะครับก็จะมีคนคลั่ง เอ็น บี เอ ก็จะมีตัวช็อตต่างๆของนักเล่นบาสเกตบอลนะครับที่เป็นช็อตเทพๆทั้งหลายเนี่ยนะครับ เอ็น เอฟ ที ก็เอามาเอาช็อตนั้นๆเนี่ยมาขายนะครับเป็นเอ่อ เอ็น เอฟ ที token นะครับอันนี้ก็เป็นตัวอย่างนะครับของเอ่อของต่างๆที่มีการเปิดขายกันอยู่บน OpenSea นะครับคนไทยเองนะครับตอนนี้ก็จะเริ่มเห็นนะครับว่ามีศิลปินไทยนะครับเข้าไปเปิดตัวเอ่อตัวตัวช็อปนะครับขายกันอยู่บน เอ็น เอฟ ที นะครับยกตัวอย่างเช่นคุณติ๊กชิโร่นะครับที่หลายคนน่าจะรู้จักกันดีว่าเขาเป็นศิลปินนะครับเป็นนักร้องนะครับเขาเองเนี่ยก็พอได้ฟังไอเดียจากคุณหนุ่ยนะครับคุณหนุ่ยพงสุขแห่งแบไต๋นะครับก็ ทดลองเลยนะครับเอาผลงานศิลปะของเขาเองนะครับเพราะเขาเองก็เป็นศิลปินอยู่แล้วนะครับมีผลงานศิลปะ เขาก็ทดลองเลยนะครับเอาผลงานศิลปะของเขาเปิดเข้าไปใน OpenSea นะครับก็ถ้าสนใจอยากจะเข้าไปดูผลงานของคุณติ๊กชิโร่ก็เข้าไปดูได้นะครับลองเข้าไปที่เว็บไซต์ของ OpenSea นะครับ ดับเบิลยู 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 ดอท โอเพนซี ดอท ไอ โอ นะครับแล้วก็ slash account เติม s แล้วก็ ติ๊กชิโร่ t i k underscore เอ่อ shiro นะครับ s h i r o นะครับก็จะเห็นผลงานศิลปะของคุณติ๊กชิโร่เนี่ยเปิดขายกันอยู่บน OpenSea นะครับใน OpenSea เนี่ยนะครับ mechanic ของมันเป็นยังไงมันจะเป็นอย่างนี้ฮะ ก็คือมันเหมือนกับ Marketplace เหมือนกับ Lazada เหมือนกับ Shopee นะครับก็คือคุณสามารถที่จะไป browse ดูได้นะครับว่ามี seller มาขายอะไรกันอยู่บนตลาดกลางนี้บ้างนะครับและพอคุณสนใจอยากจะซื้อผลงานอยากจะซื้ออะไรก็ตามที่อยู่บน OpenSea เนี่ยสิ่งที่คุณต้องทำก็คือคุณต้องมีกระเป๋าเงินอิเล็กทรอนิกส์ก่อนนะครับกระเป๋าเงินอิเล็กทรอนิกส์เนี่ยนะครับต้องเป็นกระเป๋าเงินอิเล็กทรอนิกส์ที่สามารถที่จะเก็บเหรียญ Ethereum ได้นะครับเพราะว่า บน OpenSea เนี่ยนะครับรันอยู่ด้วยระบบของ Ethereum นะครับ เพราะฉะนั้นเวลาจะซื้อเนี่ยนะครับไม่ได้ซื้อเป็นสกุลเงิน fiat นะครับหรือเป็นสกุลเงินแบบเเงินบาท เงินเหรียญสหรัฐอเมริกา แบบโลกปัจจุบันของเราที่เป็นเงินเป็นแบงก์กระดาษกระดาษหรือเป็นแบงก์เหรียญแบบนี้นะครับ แต่เทรดโดยคริปโตเคอเรนซีซึ่งก็คือ Ether นั่นเอง เพราะฉะนั้นถ้าคุณจะซื้อของต่างๆกันบน OpenSea คุณก็จำเป็นที่จะต้องมีเหรียญของ Ether ก่อนบนตัว Digital Wallet ของคุณนะครับ แต่จริงๆ แล้วตัว Marketplace เนี่ยมันก็มีฟังก์ชันที่จะเอื้ออำนวยให้คุณสามารถที่จะเปิดกระเป๋าเงินอิเล็กทรอนิกส์ของคุณง่ายๆนะครับ สามารถที่จะซื้อเหรียญ Ether ได้ง่ายๆนะครับ โอเค ก็คุณติ๊กชิโร่เท่าที่ผมเห็นนะครับ ก็มีการขายสินค้าไปไปได้แล้วนะครับ ตัวผลงานศิลปะของเขานะครับ ก็มีคนมาประมูลกันนะครับ ก็ราคาสินค้าต่างๆที่ขายกันอยู่บน OpenSea เนี่ยจะเป็นในรูปแบบของ auction นะครับ มีการประมูลกันไม่ได้ขายแบบ fix ราคานะครับ ถ้าตัวสินค้าตัวไหนนะครับ ผลงานชิ้นไหนที่มีคนมาแย่งกันซื้อมากๆเนี่ยนะครับ ราคาก็จะพุ่งไปปี๊ดเลย อย่างที่ผมเกริ่นตอนต้นนะครับว่าผลงาน digital art ของ Beeple เนี่ยขายไปในมูลค่าแบบสูงปี๊ดเลยทีเดียวนะครับโอเค นอกจากคุณติ๊กชีโร่แล้วก็ยังมีอีกหลาย ๆ ท่านนะครับ ยกตัวอย่างเช่นบกวิติตนะครับ ซึ่งเป็นคนเขียนขายหัวเราะนั่นเองนะครับ เขาก็เอาปกขายหัวเราะที่มีลายเซ็นของบกวิติตเนี่ยนะครับ หรือคุณวิทิต อุตสาหจิตเนี่ยนะครับ เข้ามาเปิดขายนะครับ สร้างเป็น เอ็น เอฟ ที Token นะครับ รู้ไหมครับ ขายไปได้กว่าล้านบาทเลยทีเดียวนะครับ อันนี้คือพลังของตัว เอ็น เอฟ ที Marketplace นะครับ มันสามารถที่จะเปิดขายสินค้าต่างๆ ได้เยอะแยะเต็มไปหมดนะครับ โอเค ก็น่าสนใจนะครับ ลองจินตนาการดูนะครับว่าจริงๆ เอ็น เอฟ ที เนี่ย ตอนนี้มันต้องอยู่ใน เออมันยังอยู่ในช่วงแรกๆเท่านั้นเองนะครับ ที่คน เอ่อ เอ่อ เรียกได้ว่า innovator นะครับ คนที่อยากจะทดลองอะไรใหม่ๆเนี่ย ก็วิ่งเข้าไปทดลองกันดูนะครับ แต่ผมยังเห็นโอกาสของมันอีกเยอะมากนะครับ ว่าในอนาคตเนี่ย ตลาด เอ็น เอฟ ที เนี่ย มันจะเข้าไปสู่ตลาด แมส ได้อย่างไรนะครับ ก็จะเริ่มเห็นหลายๆแบรนด์นะครับ เริ่มเอา เอ็น เอฟ ที มาใช้ในธุรกิจทุกวันนี้แล้ว ไม่ว่าจะเป็น Nike นะครับ ไม่ว่าจะเป็น Taco Bell นะครับ ที่เอา เอ็น เอฟ ที มาประยุกต์ใช้ในเรื่องของการทำการตลาดนะครับ เอามาใช้เป็นในรูปแบบ mechanic ในการขายสินค้าที่มันเป็น Limited Edition ก็เดี๋ยวใน episode ต่อๆไปผมจะเริ่มลงมาลึกแล้วครับว่า เอ็น เอฟ ที เนี่ยมันจะมีอนาคตอย่างไรในโลกของธุรกิจต่างๆนะครับ และมันจะเข้ามาเปลี่ยนแปลงวงการการค้าออนไลน์แห่งอนาคต อย่างไรบ้างนะครับ วันนี้ก็ขอบคุณมากที่ติดตามกัน ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ให้กำลังใจผมนะครับ กด follow กดติดตามนะครับ ก็ขอบคุณนะครับที่ติดตามกันวันนี้ขอบคุณครับ สวัสดีครับ
StartWithWai Podcast.